เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการติดตั้งเครื่องกันนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เราเปิดฝาหลังเครื่องออกนะครับ แล้วก็ต่อปลั๊กเข้ากับตัวเครื่องครับผม เมื่อต่อปลั๊กเข้ากับตัวเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็เสียบปลั๊กไฟได้เลยครับ เมื่อเสียบปลั๊กไฟเสร็จนะครับ ก็เปิดสวิตช์ใช้งานเครื่องที่ด้านข้างเครื่องได้เลยครับ เมื่อเปิดเครื่องแล้วนะครับ หน้าจอก็จะทำงานในลักษณะนี้นะครับ เครื่องก็จะแสดงค่าตั้งต้นในลักษณะนี้นะครับ ก็คือโหมด CK นะครับ ก็คือนับแบบเช็คจำนวนนะครับ โดยจะมีค่าเช็คจำนวนอยู่ที่ 100 นะครับ แล้วก็ UV นะครับ ก็คือพร้อมตรวจในระบบ UV นะครับ เราจะลองนำธนบัตรนะครับ มาใส่เพื่อทำการนับนะครับ ก่อนที่เราจะนำธนบัตรไปใส่ทำการนับนะครับ ให้เคาะหัวธนบัตรให้เสมอกันนะครับ เพื่อป้องกันการผิดพลาดในการนับ จากนั้นให้นำธนบัตรใส่เข้าไปที่เครื่องในลักษณะตรงๆนะครับ เมื่อเครื่องนับธนบัตรเสร็จแล้วนะครับ หน้าจอก็จะปรากฏจำนวนฉบับของธนบัตรที่เราใส่ลงไปนับนะครับ แล้ว เครื่องนะครับก็จะคลายตัวหนีบออกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในโหมด CK นะครับ หรือโหมดนับแบบเช็คจำนวนนะครับ ในโหมดนี้นะครับ ค่าเช็คจำนวนจะถูกตั้งค่าไว้ที่ 100 นะครับ ก็คือถ้ามีธนบัตรนะครับ ที่ใส่ลงไปนับไม่ครบ 100 ฉบับนะครับ เครื่องจะแจ้งเตือนในลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ที่หน้าจอนะครับ ก็จะปรากฏตัวเลขว่าไม่ครบ 100 นะครับ แล้วก็ตัวหนีบนะครับจะไม่คลายนะครับ วิธีการเอาออกนะครับ ก็คือให้เรากดที่ปุ่ม Restart นะครับ หรือว่าปุ่มทางซ้ายมือนะครับ ในอีกกรณีหนึ่งนะครับ ถ้ามีธนบัตรที่เกิน 100 ฉบับนะครับ เครื่องก็จะแจ้งเตือนในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็คือจะมีเสียงแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็หน้าจอครับก็จะปรากฏว่ามันเกิน 100 ฉบับนะครับ ให้เรานะครับกดที่ปุ่ม Restart นะครับ หรือปุ่มทางซ้ายมือครับ เพื่อคลายตัวหนีบนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในโหมดฟรีนะครับ ก็คือนับแบบไม่เช็คจำนวนนะครับ ก็คือจะนับเท่าไหร่ก็ได้นะครับ วิธีการนะครับ ให้กดที่ปุ่ม FR นะครับ จากนั้นก็นำธนบัตรที่เตรียมไว้นะครับ ใส่มานับได้เลยครับ ถ้าเป็นในโหมด CK นะครับ ถ้าไม่ครบ 100 ฉบับนะครับ เครื่องก็จะทำการแจ้งเตือนนะครับ แต่ถ้าเป็นในโหมดนี้นะครับ เครื่องจะไม่มีการแจ้งเตือนนะครับ หรือว่าถ้าเกินนะครับ เครื่องก็จะไม่แจ้งเตือนเหมือนกันนะครับ ในโหมดนี้นะครับจะเป็นการนับแบบอิสระนะครับ ไม่จำกัดจำนวนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการนับแบบจัดชุดกันนะครับ โดยวิธีการนะครับให้เรากดที่ปุ่ม BH นะครับ หรือว่าปุ่มแบตนะครับ จากนั้นหน้าจอแบตก็จะทำงานนะครับ จากนั้นให้เราเลือกจำนวนที่เราต้องการตั้งค่าจัดชุดจากแป้นตัวเลขได้เลยครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็ให้นำธนบัตรที่เราเตรียมไว้มาใส่นับครับ เมื่อครบตามจำนวนที่เราตั้งค่าจัดชุดไว้นะครับ เครื่องก็จะทำการหยุดนับทันทีครับ ให้เราหยิบชุดนั้นออกได้เลยครับ โดยการกดที่ปุ่ม Restart นะครับ หรือว่าปุ่มทางซ้ายมือนะครับ เครื่องก็จะหยุดทุกครั้งนะครับ เมื่อครบตามจำนวนที่เราตั้งค่าจัดชุดไว้ครับผม ต่อมานะครับจะเป็นการนับแบบสะสมนะครับ วิธีการนะครับให้กดที่ปุ่ม AC นะครับ เมื่อกดแล้วนะครับ ให้นำธนบัตรที่เตรียมไว้ใส่ลงไปนับได้เลยครับ เมื่อชุดแรกนับเสร็จแล้วนะครับ ตัวหนีบก็จะคลายตัวนะครับ ให้เราหยิบชุดแรกออกนะครับ แล้วก็นำชุดที่2ใส่ลงไปนับได้เลยครับ จะเห็นว่านะครับ เครื่องนะครับจะทำการบวกสะสมจากจำนวนที่แล้วนะครับ จาก 100 ก็เป็น 200 นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นการนับแบบจัดชุดนะครับ แล้วก็สะสมไปในตัวนะครับ วิธีการนะครับให้เรากดที่ปุ่ม BS นะครับ แล้วก็ปุ่ม AC นะครับ แล้วก็ตั้งค่าจำนวนที่เราต้องการจัดชุดได้เลยครับ เมื่อได้ค่าแล้วนะครับ ให้เรานำธนบัตรที่เตรียมไว้ใส่ลงไปนับครับ เมื่อครบตามจำนวนที่จัดชุดแล้วนะครับ เครื่องจะทำการหยุดนับนะครับ ให้เรากดที่ปุ่ม Restart นะครับ หรือปุ่มทางซ้ายมือนะครับ เพื่อนำชุดนั้นออกนะครับ จะเห็นว่านะครับ ถ้าเป็นโหมดแบตธรรมดาทั่วไปนะครับ จะไม่มีการบวกจำนวนเพิ่มนะครับ แต่ถ้าเป็นโหมดแบตนะครับ บวกกับโหมด Add หรือว่านับจัดชุดบวกสะสมนะครับ ค่าก็จะทำการบวกเพิ่มนะครับ เราจะมาดูการตรวจในระบบ UV กันนะครับ แรกเริ่มเมื่อเปิดเครื่องนะครับ ในโหมด UV นะครับ ก็จะทำงานอยู่แล้วนะครับ ให้เรานำธนบัตรที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ลงไปนับได้เลยครับ เมื่อเครื่องตรวจว่ามีธนบัตรปลอมหรือต้องสงสัยนะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ แสดงว่าธนบัตรใบสุดท้ายนะครับ ที่ถูกนำออกมานะครับ เป็นธนบัตรปลอมหรือต้องสงสัยนะครับ ให้เราดึงธนบัตรนั้นออกนะครับ โดยการกดที่ปุ่ม Restart หรือปุ่มทางซ้ายมือนะครับ และเมื่อเรานำไปนับใหม่นะครับ เครื่องก็จะทำการนับเริ่มต้นหนึ่งใหม่นะครับ วิธีการทำความสะอาดเครื่อง US-7700U เบื้องต้นนะครับ ให้เราเปิดที่ฝาหลังออกมานะครับ จากนั้นนะครับให้นำไส้กรองนะครับ 2 อันนะครับ ออกมานะครับ โดยหมุนฝาครอบไส้กรองออกนะครับ เมื่อหมุนฝาออกแล้วนะครับ ให้ดึงไส้กรองออกมาเลยครับ ไส้กรองจะมีทั้งหมด 2 อันนะครับ ให้ดึงออกมาให้หมดนะครับ วิธีการทำความสะอาดนะครับ ให้เรานำไส้กรองนะครับ สีเหลืองนะครับ มาปัดทำความสะอาดฝุ่นนะครับ หรือว่าเป่าลมก็ได้ครับ เมื่อเราทำความสะอาดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้นำไส้กรองกลับใส่เข้าไปเหมือนเดิมครับ จากนั้นก็หมุนฝาครอบนะครับ เป็นอันเรียบร้อยนะครับ โดยวิธีการนี้นะครับ เราควรจะถอดปลั๊กเครื่องออกทุกครั้งนะครับ แล้วก็ควรจะทำความสะอาดทุกๆ 1 เดือนหลังการใช้งานนะครับ